ไปเจาะลึกที่บรูไนกันหน่อยเพราะว่าปีนี้บรูไนเขาจะเป็นประธานการประชุมสุดยอดอาเซียนนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าบรูไนเนี่ยมีความโดดเด่นยังไงมีประเพณีวัฒนธรรมมีเรื่องราวของอาหารการกินอะไรน่าสนใจบ้างจะพาไปทำความรู้จักให้มากขึ้นไปติดตามพร้อมกันกับคุณมิ้นท์
ค่ะ ค่ะ
มัชยากรเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะทุกคนวันนี้มิ้นอยู่ที่สุเหร่ากองอาสาจามมัสยิดของชุมชนบ้านครัวหนึ่งในชุมชนมุสลิมที่สำคัญของไทยเราและสาเหตุที่ต้องมาที่นี่ในวันนี้ก็เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงบรูไนประเทศสมาชิกอาเซียนที่มีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติและเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาบรูไนก็เพิ่งจะเริ่มต้นการทำหน้าที่ในฐานะประธานอาเซียนประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการค่ะ
เนการาบรูไนดารุสลามเป็นประเทศขนาดเล็กที่มีประชากรราว สี่แสนสองหมื่น คน ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว เกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ปัจจุบันปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซานันโบเกีย และเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ถึงแม้ว่าบรูไนจะเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กแต่ว่าเขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายมากเลยค่ะโดยเฉพาะมัสยิดที่เป็นศาสนสถานสำคัญของศาสนาอิสลามซึ่งมัสยิดโดยทั่วไปเราก็จะรู้กันดีว่าเขาจะมีสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วอย่างเช่นที่สุเหร่ากองอาสาจามแห่งนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่าบานหน้าต่างบานประตูเขาก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นตะวันออกกลางโดยเฉพาะหลังคาโดมสีทองด้านบนซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าอาคารแห่งนี้คือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเราไปที่บรูไนก็ต้องบอกเลยว่ามัสยิดของเขาไม่ใช่ธรรมดาค่ะไม่ได้มีแค่เอกลักษณ์เท่านั้นแต่ว่ามีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นงดงามและอลังการไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยค่ะ
บรูไนมีมัสยิดมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ แต่ที่โด่งดังที่สุดก็คือมัสยิดประจำชาติทั้งสองแห่ง แห่งแรกคือมัสยิดสุลต่านโอมาอาลีไซฟุดดิน เป็นชื่อที่ตั้งตามพระนามของสุลต่านองค์ที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นผู้ออกแบบมัสยิดแห่งนี้ด้วยตนเอง หลายคนให้ฉายาที่นี่ว่าเป็นมินิทัชมาฮาล ด้วยความงดงามของสถาปัตยกรรมที่ใช้หินอ่อน และโดมทองที่ใช้ทองคำมากกว่า สามจุดสาม ล้านแผ่น และอีกแห่งคือมัสยิดเจมส์อาร์อัสซานันโบเกีย หรือที่เรียกกันว่ามัสยิดทองคำ เป็นมัสยิดประจำสุลต่านองค์ปัจจุบัน ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่และรุ่งเรือง ไม่แพ้มัสยิดแห่งแรกเลยค่ะ นอกจากนี้บรูไนยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ เช่นที่สวนสนุกเจรูดง อุทยานแห่งชาติอูลูเทมบูรง หรือจะไปสัมผัสวิถีชีวิตในกัมปงไอเยอร์ หมู่บ้านกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้เช่นกัน
เสน่ห์อีกหนึ่งอย่างของบรูไนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือวัฒนธรรมอาหารที่เป็นอาหารของชาวมุสลิมหรือที่เรียกว่าอาหารฮาลาลค่ะอย่างในตอนนี้มินอยู่ที่ร้านของคุณป้าฟอสที่เขาบอกว่าขายดีมากๆในชุมชนบ้านครัวเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าชาวมุสลิมในไทยเขาชอบกินอะไรกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะป้าฟอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงอาหารของชาวมุสลิมที่ชาวมุสลิมในไทยเขาชอบกันนี่มีอะไรบ้างคะ
มีแกงมัสมั่นเนื้อ ซุปเนื้อ แกงกะลูหมาเนื้อ กุลูหมาไก่ ใส่หน้าอกไก่เป็นชิ้น ใส่สะโพกเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วมีน้ำจิ้มอาจาด มีน้ำจิ้มแกงกะลูหมา แกงกะลูหมานี่เขาแกงด้วยนมสด มีเครื่องเทศ หนักไปทางเครื่องเทศ
แต่ที่โด่งดังที่เป็นที่นิยมที่สุดเลยคือมัสมั่นเนื้อ
ค่ะ
อ๋อ
มัสมั่นเนื้อโด่งดังที่สุด รองลงมาก็เป็นกุลูหมา
ส่วนวัฒนธรรมอาหารของชาวมุสลิมที่บรูไนเอง เขาก็จะมีทั้งเมนูที่คล้ายกับของไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย แล้วก็มีเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่เน้นปลากับผัก แต่ที่โด่งดังที่สุดเลยก็คืออัมบูยัต เมนูที่ทำจากแป้งสาคู เอามากวนจนคล้ายแป้งเปียก กินคู่กับซอสเปรี้ยว แล้วก็กินกับกับข้าวอย่างพวกผัดผักหรือปลาย่างก็ได้
กลับมาพูดถึงการทำหน้าที่ประธานอาเซียนของบรูไนในปีนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าหลายประเทศในอาเซียนยังเผชิญกับการระบาดของวิกฤตโควิด สิบเก้า อยู่เลย แต่ดูเหมือนบรูไนเขาก็เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีนะคะ ด้วยการชูแนวคิดหลักของอาเซียนในปีนี้ว่า We care, we prepare, we prosper ซึ่งมีความหมายว่าเราใส่ใจ เราเตรียมพร้อมและเรารุ่งเรือง ซึ่งก็เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมุ่งเป้าของการประชุมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปที่การสร้างความร่วมมือเพื่อฟื้นฟูอาเซียนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
และอีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของบรูไนในฐานะประธานอาเซียน ก็คือโลโก้หรือสัญลักษณ์ของการประชุมในปีนี้ ซึ่งมีการออกแบบมาในลักษณะของดอกไม้สีทองที่มี สิบ กลีบ หมายถึง สิบ ประเทศอาเซียน ที่มีความสามัคคี ผูกพันฉันมิตร ประกอบไปด้วยความหลากหลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ มีน้ำหนึ่งใจเดียวในการฝ่าฟันความท้าทาย ทั้งในปัจจุบันและอนาคต
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าในสภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้บรูไนเขาจะทำหน้าที่ประธานอาเซียนได้ดีแค่ไหน แต่อย่างน้อยที่สุดการเป็นประธานอาเซียนก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่บรูไนจะได้นำเสนอวัฒนธรรมสู่สายตาทั่วโลกที่เขารอจับตาการประชุมอาเซียนอยู่ และมินเชื่อว่าในปีนี้เราก็น่าจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับบรูไนมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ